หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าวน้องบิงมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
พ่อไม่รู้หรอว่าวันนี้วันอะไร
รู้วันนี้วันศุกร์
ไม่ใช่
วันอะไรอ่ะ
วันอะไรพ่อกำลังไปดูข้างในสิ
ข้างในนั้นเหรอ
ใช่
อ้าวบิงพ่อจะเปิดประตูแล้วนะ1 2 3อุ้ยมันเปิดไม่ออกบิงเปิดให้พ่อหน่อยเปิดยังไงอ่ะอ๋อเราต้องดันเข้าไป เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีลูกโป่งด้วยเอาลูกโป่งเข้าไปด้วย อ่ะไปเข้าไปเลยครับ ดูสิว่าวันนี้วันอะไร อ้าว มีลูกโป่งเยอะไปหมดเลย วันอะไรคะแม่แม่วันนี้วันอะไร น้องบิงเขาไม่ยอมบอกพ่อนะว่าวันอะไรไม่กิฟ กินอะไรอ่ะไม่แบ่งพ่อเลย
สแน็คแจ็คไงพ่ออร่อยมากใช่ไหม
ชิมหน่อยสิ
แม่ เฮ้ยแม่ไปหาแจ็คมาชนกันนะ
คน
แต่ว่าวันนี้วันอะไรยังไม่บอกพ่อเลยบิงไปไหนต่อไปทางนั้นเหรอ ทางไหนทางไหน ไปดูสิครับว่าวันนี้วันอะไร อุ้ย
สุขสันต์วันเกิดนะพ่อแบงค์หนูมีสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy กับสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือมาให้พ่อแบงค์ด้วย
อ๋อวันนี้วันเกิดพ่อโอ้ขอบคุณนะนี่ไงนี่ไงลูกโป่ง
สันต์วันเกิดแบงค์
Happy Birthday แบงค์ขอบคุณนะ
ไปเล่นน้ำกันนะ
อยากเล่นน้ำแล้วเหรอ
ใช่
งั้นเราวาร์ปเปลี่ยนชุดกันเลยไหม
โอเค
1 2 3ปิ๊งอ้าว พ่อแบงค์ออกมาแล้ว
พ่อก็มา
ใช่บิงก็มาไบก็มา
เฮ้ยพ่อ
มีห่วงยางมาด้วย เอ๊ะ
มันมี สแน็คแจ็คด้วยอ่ะ
น้องบิงสแน็คแจ็ครส
หอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่
หอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน
ซองสีน้ำเงิน
ของพ่อสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือ
ซองสีส้ม
ซองสีส้ม
หอมอ่ะ
บายขอบคุณนะวันเกิดพ่อแบงค์อ่ะก็ยังไม่ลืมสแน็คแจ็คมาด้วย งั้นเราไปเล่นน้ำเลยไหม
ไป
ไปพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาแล้วอู้ สระว่ายน้ำลงเลยไหม
ลงเลย
ลงเลยไหมเดี๋ยวพ่อลองเอานี้ลงไปก่อนนะ
ลงเลย
โอ้ โห โอ้ยลอยได้ลอยได้บิงบิงพ่อถือสแน็คแจ็คให้
ลงเลยนะ
โดดตุ้ม
หนึ่งสองสาม
ว้าวยืนได้ไหม
อ๋อไม่ลึกมาก
ไบยืนได้ไหม
แต่บิงน่าจะ
วิ่งไม่ได้
ท่วมหัว
ไม่ได้
งั้ นบิงใส่อันนี้แป๊บนึงถ้าบิงใส่อันนี้แล้วบิงสบายใจบิงก็ถอดได้เพราะว่าพ่อแบงค์ดูบิงอยู่ใกล้ๆโอเคไหม อ่ะ
ถ้าวิ่งขย่งอะได้เลย
ใส่เลยยืน
ขย่งนั่น
บิงจะลงแล้วนะครับไปเก่งมาก
เอาพ่อลง
พ่อแบงค์
ทุกคนดูนะครับน้องบิงว่ายน้ำได้บิง บิงว่ายมาหาพ่อ
ได้
เก่งมากโอ้น้องบิงเขาเก่งมากเลยแม่ เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนมีใครอยากเห็นแม่กิฟโดดน้ำมั่ง แม่กิฟว่ายน้ำไหมแม่ แม่กิฟไปไหนแม่ อ้าวแม่ไปกินสแน็คแจ็คคนเดียว ทุกคนดูสิแม่แอบกินอยู่คนเดียวเลยงั้นเรามากระโดดน้ำกันไหมนี่ครับทุกคนวันนี้วันเกิดพ่อแบงค์เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง วันเกิดพ่อแบงค์พ่อแบงค์อายุครบ36แล้วงั้นเราจะให้น้องบิงน้องไบร์ทกระโดดน้ำเป็นท่าเวลากระโดดเราต้องชู3ส่วนน้องบิงกระโดดชู3นะส่วนน้องไบร์ทกระโดดชู6ชูนิ้ว6อย่างนี้อีกคนหนึ่งชูนิ้ว3พร้อมไหม ให้บิงกระโดดก่อนนะ ไป1 2 3ตูมไบร์ทตูมพ่อแบงค์ น้องบิงเขาบอกว่าเขาทำท่าปลาดาวได้แบบตัวลอยอยู่ในน้ำแบบ
บิงดูเก่งๆอ่ะ บิงเอาตัวลงไป
อ่ะนี่ดูท่าปลาดาวนะตัวลอยอยู่ในน้ำแบบไม่ต้องขยับตัว เดี๋ยวพ่อจะปล่อยมือนะเดี๋ยวพ่อจะยกมือให้ดูนะ1 2 3นี่เป็นไง ปลาดาวเป็นไง นี่เหลืออีกคนนึงดูไบ ปลาดาวนะครับปลาดาว
ไบร์ทเขาทำเองได้
หายใจ
ทำเองได้
อ๋อทำเองพ่อไม่ต้องจับเลยเหรอ ลองสิ โอ้ยมีคนกระโดดน้ำ นี่เป็นไง ยอดงั้นเดี๋ยวพ่อแบงค์จะพาน้องๆไปดูทะเลเพราะตอนเนี้ย ที่พักของเราอ่ะอยู่ติดทะเลเลยเดี๋ยวเราไปกินสแน็คแจ็คกันริมทะเลครับไป
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เฮ้ยสแน็คแจ็ค
ไป ไปอุ้ย ตรงนั้นมีปูน้องไปจับปูเร็ว เอาละครับเราอุ้ยขุดไปเจอน้ำด้วยเหรอไบร์ท อุ้ยเราขุดไปเอาเจอน้ำไหนพ่อจับให้
เมื่อกี้เราเห็นปูตัวใหญ่เลย
จริงปะ ลงไปตรงนี้เหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงๆไม่ได้หรอก
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอรูแล้วเจอรูแล้วอีกนิดนึง ไปตักขึ้นไป โอเคเก่งมากเก่งมาก อ่ะบิง มันหายไปไหนแล้ววะ
ปูมันลึกมาก
ใช่
เฮ้ย
เจอเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยเจอนิดนึงเอาขึ้นเร็วไปต้องไหวหน่อยเอาบิงไปบิง โอ้โหไม่ทันน่ะ
มันไว
ใช่ปูมันไวมาก โอ้โห บ่อน้ำของเราใหญ่มากดูสิทุกคน โอ้โหกลายเป็นที่อาบน้ำเลยอะนี่มันเป็นสระเด็กหรือเปล่าเด็กๆลงมาอาบน้ำในสระกัน นะ อ๋อเด็กๆทำอะไรกันอยู่อะ ทำภูเขาอยู่ตรงนั้นเหรอ โหทุกคนเราเจอภูเขาก่อกองทรายครับเป็นแบบนี้ครับแล้วภูเขาแบบเนี้ยเราสามารถทำอุโมงค์ได้นะเดี๋ยวพ่อแบงค์จะทำให้ดูการที่เราจะทำอุโมงค์นะครับแล้วตอนนี้น้ำทะเลขึ้นมาแล้วอะ น้ำขึ้นมาไวมากใกล้จะโดนปราสาทของเราเจาะดูก่อน ไม่ต้องทำอุโมงค์เหรอ อ้าวแต่ว่าพ่อแบงค์อยากให้ภูเขาของเราอะมีอุโมงค์ลอดใต้ไง มันจะสนุกนะ เอาแล้วน้องไบร์ทลงด้วยเหรอ เรามาลงสระน้ำเด็กกันครับลงได้2 คนเลยนะโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วแล้วดูน้ำสิน้ำจะท่วมแล้วเนี่ยน้ำทะเลขึ้นมาสูงมากแล้วน้องไบร์ทนั่งบนภูเขาเหรอครับ ภูเขาของเรา <laughs> นี่ งั้นเราขึ้นไปเล่นสระน้ำกันต่อไหม ไปนะตรงนั้นนะมีสระน้ำเด็กแล้วก็มีสระน้ำผู้ใหญ่ด้วยไปกันครับไปวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
สุดท้ายทุกคนอย่าลืมกันนะสแน็คแจ็คสองรสชาติที่แตกต่าง อร่อย เผ็ด มันสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน และสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือ ซองสีส้ม รับรองแตกต่างจากสแน็คแจ็ครสดั้งเดิม แต่อร่อยไม่แพ้แน่นอน เปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ใจ ให้ชอบมิ้งบายด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย